ตอนนี้เราสองคนก็ได้ขี่รถกันมาที่บริเวณหาดไซรีนะใช่ไหมตรงนี้เป็นที่ตั้งของศาลเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรหรือว่าคนชุมพรเนี่ยชื่ออย่างเป็นทางการของท่านเนี่ยก็คือเรียกว่าศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นสถานที่ที่ มีประวัติศาสตร์ มีการทำการสู้รบที่ปกป้องแผ่นดินอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูประวัติข้างในกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้าง
ดีครับ
Take me for black bandana, sweet Louisiana, robbing on a bank in the state of Indiana. She's a runner, rebel and a stunner.
พอเราเดินเข้ามาข้างในเนี่ยเราก็จะเห็นบันทึกของท่านที่จารึกอยู่นะตรงนี้ด้วยเดี๋ยวตูนลองอ่านดูดิ
นะฮะเมื่อกี้ผมลองอ่านดูแล้ว
อืม
ขนลุกเลยนะ
อืม
ไม่อ่านอะไรอย่างนี้
ใช่รู้สึกเหมือนกันจากที่อ่านเนี่ยจะรู้ได้เลยว่าท่านเป็นนักนักวางยุทธศาสตร์ตัวยงเลยแล้วก็เป็นนักปลุกใจและทำให้เรารู้เลยว่าท่านเป็นคนที่รักแผ่นดินมากๆ
อืม
นอกจากนี้เรายังทราบอีกว่าท่านเป็นนักการแพทย์อย่างจริงจังเลยนะ เพราะว่าท่านเนี่ยได้เสด็จไปรักษาประชาชนโรคภัยไข้เจ็บของประชาชนเนี่ยด้วยตัวพระองค์เองเลย เรียกได้ว่าเป็นคนที่รักแผ่นดินจริงๆอ่ะ
ดีนะที่ครั้งหนึ่งอย่างน้อยเราก็ได้มาที่นี่แล้วนะ
ใช่รู้สึกดีและยิ่งมาด้วยมอเตอร์ไซค์นะ
มัน
โหมัน งั้นเดี๋ยวเราไปสักการะท่านดีกว่าไป
ดีครับ
She's a lover, baby, and a fighter. Should have seen her coming when it got a little brighter. With a name like Dan California, day was gonna come when I was gonna moan ya. A little loaded.
ตูน
อ้าวไปไหนมา
นี่เลยครับได้นี่มา ประทัด
จะจุดเลย
คนที่เนี่ยใช่คนที่เนี่ยเขาเชื่อว่าถ้าเกิดมาสักการะบูชาท่านเสร็จแล้วต้องจุดประทัดถวายท่าน
แล้วใครจะจุด
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปจุดกัน ไป
Push the fader, gifted animator, one for the now and eleven for the later. Never made it up.
โหนี่มันของจริงเลยนี่หว่า
อ้าวแน่นอนเพราะว่าเรือรบเนี่ยเป็นเรือรบจริงๆที่ใช้รบในสมัยนั้นเลย แต่ว่าพอหลังจากปลดประจำการเนี่ยกองทัพเรือก็ได้ยกมาตั้งไว้ที่นี่เพื่อเป็นอนุสรณ์ให้กับท่านแล้วก็เห็นมันกว้างแล้วก็ยาวขนาดนี้เนี่ยยาวถึงหกสิบแปดเมตรแล้วก็กว้างถึงหกเมตรห้าสิบห้าเซนติเมตรแล้วดูดิโหเราหมุนปืนยังใช้ได้เหมือนใช้ได้เลยเนี่ยแบบ
น่าจะเก่ามากเลยเนี่ย
ใช่เรียกได้ว่าเป็นเรือที่แบบมีประวัติศาสตร์ที่เก่าแก่ยาวนานแล้วก็มีเรื่องเล่า เยอะแยะมากมายจริงๆเกี่ยวกับเรือลำนี้ เดี๋ยวลองไปดูส่วนอื่นกันบ้างนะ
Getting born in the state of Mississippi. Papa was a copper and the mama was a hippie. In Alabama, she was swinging a hammer. Price you gotta pay when you break the panorama. She never knew that there was anything more than gold. What in the world does your company take me for? Black bandana, sweet Louisiana, robbing on a bank in the state of Indiana. She's a runner, rebel and a stunner. On the merry way, saying, baby, what you gonna? Looking down the barrel of a hot metal forty-five. Just another way to survive.
ขี่รถมาไกลๆก็ต้องยอมรับว่าเหนื่อยเหมือนกันนะ แต่ว่า เมื่อกี้ช็อตพอเลี้ยวเข้ามาแล้วเห็นเป็นทะเลยาวๆปุ๊บโอ้โหมันหายเหนื่อยเลยนะ เหมือนฉากหนึ่งของทะเลในฝันที่ที่วาดไว้เลยแบบ ยาว
หายเหนื่อยนะ เฮ้ยถ้าตูนชอบอย่างนี้นะ เดี๋ยวนี่เลยดีกว่า เราพาตูนไปอีกที่หนึ่งซึ่งอยู่ไม่ไกลจากตรงนี้ รับรองว่าวิวสวยไม่แพ้ตรงนี้แน่นอน
งั้นก็ไปเลยดีกว่ามั้ย